สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ น้ำตาล เบรก ไผ่ อย่าทำเซอร์ไพรส์ดักคอรัก10 ปีอย่ามาทิ้งกันตอนนี้ ความรักผ่านช่วงเวลาทั้งทุกข์ทั้งสุขมาด้วยกัน10 ปีแถมคู่เลิฟนางเอกสาว น้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสิงห์กับหนุ่ม ไผ่พาทิตย์พิสิทธิ์กุล ยังสาดความหวานนับวันยิ่งเพิ่มดีกรี รักลงตัวลงล็อกแบบนี้เลยมีแต่คนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะลงเอยถึงวันแต่งงาน ช่อง3ให้ชวนลุ้นสุดสนุกเลยถามเรื่องลุ้นข่าวดีในชีวิตจริง โดนถามทุกปีตอนแรกเริ่มจะเห็นแวว แต่ตอนนี้โควิด-19 ทำให้อะไรอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว2 ปีที่ผ่านมาตาลใช้เงินเก็บค่อนข้างเยอะ หมดกับสตูดิโอเยอะเรารอวันกลับมาตอนนี้เริ่มโอเคเราได้เงินจากสตูดิโอแต่มีอะไรหลายๆอย่าง เราทำตอนนั้นน่าจะประสบความสำเร็จแล้ว แต่มาตอนนี้คือแบบกลับไปติดลบเริ่มต้นใหม่ทำใหม่ หรือบางอันธุรกิจบางอันที่ทำมาแล้วก็ต้องหยุดชะงักไป ชีวิตยังไม่มั่นคงมากพอถ้าแต่งงานไปแล้วไง ถ้าแต่งงานจะไม่เป็นไผ่กับตาลแต่จะกลายเป็นเรา ถ้าตาลแต่งงานก็อยากมีลูกเลยเพราะตาลและมีความรู้สึกว่าตอนแม่ตาละมีตาลตอนอายุ 24-25 เรียนจบแล้วมีงานทำความรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันได้วัยเราไม่ต่างมาก ถ้าเป็นตาลตอนนี้ตาลอายุ 31 ปีที่ไผ่จะอายุ 40 ปีหน้าแล้วถ้าเราเป็นคู่ จริงๆแต่งงานเราก็อยากมีลูกเลยเพราะไม่อย่างนั้นมันจะห่างกันเกินไป เราจะตามเขาไม่ทันจะมีลูกเลยก็ต้องใช้เงินอีกเพราะเรามีเพื่อนมีลูก เขาบ่นว่าไม่ได้ไปงานแต่งแล้วนะแต่ไปงานวันเกิดลูกเพื่อนแทนเขาก็เศร้าๆหน่อยแต่เท่าที่ฟังคนอื่น มีเด็กหนึ่งคนเหมือนต้องซื้อของใหม่ทั้งบ้าน ชีวิตเริ่มต้นใหม่หมดเลยมีค่านั่นค่านี่ ขนาดตอนนี้เป็นน้ำตาลคนเดียวยังต้องหา ชีวิตเรายากกว่ารุ่นแม่เราต้องตั้งต้นใหม่แต่ไปในทิศทางที่ดีก็คิดว่าไม่เกิน 3-4 ปีนี้ เราบอกเขาใช่ไหมว่าไม่ต้องทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ไม่เซอร์ไพรส์คุยกันเรียบร้อยแล้วคุยยัน plan แบบนี้บ้านที่ไปดูมันก็ห่างไปอีก สาวๆอยากเก็บ moment ขอแต่งงานแต่น้ำตาลไม่ คือเราเห็นมาหลายคู่เห็นความรักในหลายรูปแบบเซอร์ไพรส์มันก็ดีแต่งงานดีไหมเราเห็นหลายอย่างเราคุยกันเรียนรู้กันให้มันมั่นคง อยู่ดีๆนึกอยากเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์1 2 3 4เราก็รู้สึกว่าไม่ได้เราเห็นมาเยอะ เพื่อนบางคนปุ๊บปั๊บแต่งสุดท้ายไปกันไม่รอดก็มีไม่อยากได้ความรู้สึกแป๊บๆแบบนั้น เอาให้มันชัวร์ก่อนแต่งคือให้ ชัวร์แล้วดีกว่าเพราะตาลไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับใครง่ายๆหนูเป็นคนยิ่งเราโตขึ้นเรายิ่งปิดตัวเองเอา จริงๆเราจะบอกไม่เคยคุยกันเรื่องแต่งงานเลยตาลว่าดูประหลาดไปนิดนึงด้วยความเราคบกันมา10 ปี ถ้ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จริงจังที่จะไปถึงขั้นนั้นเราคงไม่คบต่อแล้วมาทิ้งหนูตอนอายุ 31 ก็ไม่ได้นะไม่อย่างนั้นคบคนใหม่ปีเดียวอีกปีก็ต้องแต่งแล้ว หลายคนมองว่าชั่วโมงนี้ไผ่อาจจะกลัวตาลทิ้งเขามากกว่า หนูว่าคงไม่มันไม่มีปัญหากันมานานมากๆแล้ว มีปัญหาส่วนใหญ่สเพเหระมากกว่า ไม่มีเรื่องมือที่สามหนูเจอจังหวะดีเขานิ่งแล้วไม่ติดเพื่อนไม่เที่ยวเพราะหนูเข้ามาเป็นเด็กแต่งแต่เราเรียนมหาวิทยาลัย ผ่านการเที่ยวมาประมาณหนึ่งพออยู่ตรงนี้เราเด็กกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ step ชีวิตเขาก้าวข้ามหนูไปหนึ่ง step หนูเพิ่งเป็นนักแสดงแต่เขาเป็นนักแสดงที่อิ่มตัวแล้ว เริ่มไปทำธุรกิจพอตาลเริ่มทำธุรกิจเขาก็วางแผนไปอีก step หนึ่งแล้ว เหมือนได้เห็นตัวอย่างมีครูมาเรื่อยๆเราตามเขาไปเรื่อยๆเขาคอยให้คำปรึกษาเราได้อีกแบบหนึ่งเหมือนค่อยๆโตไปด้วยกันปัญหาชีวิตเริ่ม เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเมื่อก่อนทะเลาะไม่มีเวลาหึงหวงกันด้วยความเป็นเด็กแต่ตอนนี้จะเป็นเรื่องขององค์การทำงานแล้วหัวข้อมันเปลี่ยนไปไม่มีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอารมณ์นิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ